สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างเม็ตซ์นะครับปะทะกับโมนาโกนะครับเตะกันคืนนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับผม แม้ว่าเจ้าทีมอย่างเม็ตซ์นะครับจะเปิดซีซั่นช้ากว่าที่อื่นนะครับแต่ผลงานในช่วงกระชับมิตรก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นพร้อมสำหรับซีซั่นใหม่แบบสุดๆนะครับยิ่งจำเป็นต้องเน้นหนักกว่าเดิมแล้วครับซึ่งส่วนทางกับโมนาโกนะครับที่นัดแรกนั้นของฤดูกาลเกือบแพ้ ซะอย่างนั้นครับทั้งๆที่ขุมกำลังเหนือกว่าชัดเจนนะครับซึ่งถ้าทริปเยือนคราวนี้นะครับ ยังคงเค้นฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้โอกาสเข้าชนะไม่ง่ายอย่างที่คิดละครับดังนั้นนะครับกับราคาที่เปิดมาให้โมนาโกต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับไม่ขอเสี่ยงละกันละครับ เพิ่งรอดจากความพ่ายแพ้มาหมาดๆคงต้องปรับจูนทีมกันอีกพอสมควรนะครับดูทรงแล้วเกมนี้ เข้าท่านรอง ดีกว่านะครับผมเอาละครับฟันธงนะครับอยู่เม็ดเด็ดสลตีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง